ว่ายังไงดีคะพี่เอก
ถามว่าใครๆก็อยากรู้ฮะคบกันมาตั้งสิบปีถูกไหมฮะ สิบสองเลยเหรอโอ้โหนะฮะ ถ้าเป็นเรานี่เราแต่งตั้งแต่สองปีแรกแล้วนะ
เหรอ
ไม่ไม่ต้องรอสิบสองก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ไปพบพบรักกันครั้งแรกนะฮะไปพบกันได้ยังไงอะฮะ
อันนี้ถามเจ้าบ่าวเนาะ
อ่ะเจ้าบ่าวแล้วครับ
เจ้าบ่าว
ครับ เรียนท่านผอ.ประสิทธิ์นะครับผอ.สำเริงนะครับผอ.กรุณา ท่าน อาจารย์กิติการนะครับ ท่านรองสมชายนะครับคุณสมบูรณ์นะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
มา
ถามว่าไปเจอกันยังไงครับ ผม มีได้ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนที่โรงเรียนสาราวิทยา ตอนม.ปลายครับคือม.สี่คือ เจ้าสาวเขาเรียนตั้งแต่ม.ต้นตั้งแต่ม.หนึ่งครับพอผมเข้าไป ก็ได้อยู่ห้องเดียวเขา ได้อยู่ห้องเดียวกันแล้วทีนี้ เขาเป็นคนน่ารักครับน่ารักตัวเล็กน่ารักตั้งใจเรียน ทุกวันนี้ผมยังอิจฉาตัวเองเลยมีแฟนน่ารัก เราเริ่มเริ่มด้วยการ การโทรไปหาโทรไปหาเขาครับคือสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือก็อาศัยการหยอดตู้โทรศัพท์โทรไปหาทุกวันแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆก็เลยนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ครับ
อ่าเขาใช้วิธีการโทรนะฮะโทรจีบกันนะฮะ
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ทีนี้
เจ้าบ่าวประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาวคะครั้งแรกที่พบเลย
ประทับใจเลยใช่ไหมครับ คือผมเห็นแล้วผมก็ประทับใจเลยครับคือเขา เป็นคนน่ารักครับยิ้ม เวลายิ้มเขาจะน่ารัก อะไรเงี้ย ผมเขานั่งอยู่หน้าห้องผมนั่งอยู่หลังห้องผมก็จะมองเขาตลอดเลย แต่เขาไม่เคยมองผมหรอกเขาอยู่ข้างหน้าห้อง ผมก็แอบมอง นะครับ ประทับใจคือเขาเรียนเก่งนะครับเรียนเก่งเขาวางตัวดีเป็นที่รักของอาจารย์นะครับชอบช่วยเหลือครูบาอาจารย์ผมก็เลย แล้วประทับใจ แล้วมีหลายๆอย่างผมผมไม่ได้นึกตอนนี้ได้ คือมันมีมีเยอะครับครับ
ทีนี้เราฟังเจ้าบ่าวไปแล้วมากทีนี้เรามาฟังเจ้าสาวกันบ้างเขาโทรมาจีบละ
มาฟังฝ่ายเจ้าสาว
บิมรู้ตอนไหนฮะว่าเขาจีบเรา
ก็ตอนตอนแรกเขามีมีอะไรมากกว่านั้นค่ะคือเขาจะเอาดอกไม้แล้วก็ขนมไว้ที่ลิ้นชักทุกวันนะคะเราก็พยายามสืบ พยายามสืบแล้วก็ มีเพื่อนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงโน้นนะคะเป็นคนบอกเรา
มีแม่สื่อ
ใช่ค่ะก็คือมีมาทุกวันประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะกว่าจะรู้ก็คือ ว่าเป็นเขาอะไรเงี้ยก็
กว่าจะรู้ก็หมดไปหลายบาท
ใช่ค่ะ ก็กินไปหมดแล้ว
ประทับใจอะไรในตัวเจ้าบ่าวคะ
ก็สิ่งที่ประทับใจนะคะ ก็เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะแล้วก็เป็นคนที่ง้อเก่งมาก คือเป็นคนขี้งอนเขาก็จะง้อตลอดนะคะ คือไม่ว่าจะผิดหรือถูกก็ง้อตลอด แล้วก็ใส่ใจค่ะโทรมาทุกวันแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆทั้งสิบสองปีอะค่ะก็คือคุยกันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามครั้งก็เลยประทับใจในตัวเขาอะค่ะพอเสมอต้นเสมอปลาย
เป็นเรื่องราวความรักที่ น่าประทับใจเนาะ
นะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าโลกใบนี้มันมีแต่ความรักความอบอุ่น
นะ เอ่อหลายหลายคู่ต้องอิจฉาแน่นอนเลยเนาะเมาเนาะอยากจะมีอะไรแบบนี้บ้างนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้ดูคู่นี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ
นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่มีแฟนนะฮะลองกลับไปโต๊ะทำงานก็ได้เนาะลองลองเปิดเปิดดูนะเผื่อมีใครมาซ่อนอะไรไว้นะพยายามพยายามหานะฮะ
เอ่อเมื่อว่าจะมีแต่หัวหน้าเอางานมาวางก็
เอาเหรอฮะ แหมเนาะอ่ะต่อไปเราอยากจะให้ทั้งสองนะฮะ ได้พูด อ่า คำ
คำเขาเรียกว่า
คำปฏิญาณนะฮะ
คำมั่นสัญญาหรือว่าอะไรก็ได้ที่จะบอกขอบอกกันและกันเพื่อเป็นการยืนยันความรักของเราทั้งคู่อะค่ะเริ่มจากฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนนะคะ
คำมั่นสัญญา
ครับสำหรับผมนะครับก็ อยากจะบอกเขาว่าเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเรื่อง เรื่องสุขภาพเขาเพราะว่าเขาทำงานนอนไม่เป็นเวลา ผมก็จะเป็นห่วงเพราะว่าเขาจะป่วยบ่อยนอนน้อยเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างนี้ ผมก็จะสัญญาต่อหน้าทุกคนนะครับทุกคนในที่นี้เลยนะครับว่า ผมจะ ดูแลนะครับ เจ้าสาวของผมนะครับ แบบนี้ตลอดไปจนกว่าผมจะ ตลอดไปครับ เราจนกว่าผมจะ ไม่มีลมหายใจครับผมขอสัญญาครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ถึงแล้วเมาเนาะ
ค่ะ น้ำตาจะไหล
อินน่ะอินเลยอ่ะ
ค่ะอินอิน
อ่ะทีนี้เจ้าสาวบ้าง
ค่ะเจ้าสาวนะคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็อยากจะบอกว่าเราก็จะอยู่เรื่อยๆกันไปแบบนี้จนแก่ค่ะ รักจีระค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้งนะคะ
นะฮะเมาสังเกตไหม
ว่า
ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยเรายังไม่หยุดยิ้มกันเลยอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบมันมีความสุขมากเลยอ่ะ
มีความสุขใช่ไหมเห็นเขาสองคนแล้วรู้สึกว่า
เออ นะ
ทำไมโลกนี้มันมีแต่ความสุขความรักความอบอุ่น
นะ อืม ครับแล้วก็
ต่อไปนะคะ
เราเราจะให้ทั้งคู่นะฮะกล่าวขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรตินะฮะที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มที่เจ้าสาวก่อนบ้างไหมครับ
ได้ได้เจ้าสาวเลยค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่ทั้งสี่ท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยให้งานทั้งวันวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะก็ช่วยๆกันไม่ได้จ้าง organize อะไรเลยก็คือพี่สาวเป็นคนจัดการให้หมดถ้าไม่มีเหล่าบรรดาพี่สาวเนี่ยงานก็จะไม่ดำเนินมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณญาติๆนะคะที่เดินทางมาไกล มาจากภาคอีสานแล้วก็เพื่อนด้วยนะคะมาจากศรีสะเกษ บุรีรัมย์โคราชหลายจังหวัดมากเลยแต่ก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเรานะคะนอกจากญาติๆแล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงานก็มาจากหลายที่ไม่ว่าจะเป็นจากโรงเรียนสอยดาววิทยานะคะโรงเรียนสุเหร่าสารลอย แล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนที่เคยทำงานอยู่นะคะแล้วก็โรงพยาบาลแก่งหางแมว นอกจากนี้ก็ยังจะมีเพื่อนสนิทสมัยมัธยม อุดมศึกษานะคะที่ยังไม่เคยลืมเราสองคนนะคะก็ขอบขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะถ้าเกิดงานนี้ผิดพลาดประการใดเราสองคนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเจ้าบ่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติหน่อยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ ครอบครอบครัวของผมนะครับครอบครัวของผมแล้วก็ครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวนะครับไม่มี อ่าสองครอบครัวนี้นะครับก็จะไม่มีงานวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เจ้าสาวได้พูดไปหมดแล้วนะครับก็คือถ้า ไม่ได้ในครอบครัวก็ ไม่มี วันนี้นะครับไม่มีใครช่วยจัดไม่มีใครช่วยดูแลแขกนะครับขอบคุณ โรงเรียนสดาวิทยานะครับ ที่ที่ยังรัก และยังมาร่วมแสดงความยินดีผมผมขอบคุณจากใจจริงนะครับแล้วก็ขอบคุณ นะครับคุณครูนะครับที่เคยดูแลผมนะครับตอน ตอนโรงเรียนอยู่อยู่ ประถมนะครับ นะครับจากโรงเรียนบ้านตะเลียงครับครูสมชายคุณสมบูรณ์นะครับดูแลผมตลอดมาตั้งแต่ผม ตัวเล็กนะครับ จนจนจบนะครับม.ต้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับจาก ที่ทำงานแล้วก็ สมัยมัธยมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแขกที่ผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับถ้าเกิดขาดตกบกพร่องประการใดนะครับผมขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยครับผมครับ
ครับก็ตอนนี้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็ได้กล่าวขอบคุณแขกและผู้มีเกียรติเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ งานในเวลาค่ำคืนแบบนี้นะฮะ